สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูอ่า เรื่องเด่น เรื่องดัง เรื่องเฮง เรื่องปังนะคะ ของคนลัคนาราศีกุมในปี หกแปด นี้นะคะ เอ่อ คุณจะเฮง คุณจะปังในเรื่องอะไรนะ คนลัคนาราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ด้วยถึงแม้จะเป็นราลัคนาราศีหรือราศีก็ตามมันก็ยังเป็นแรนดอม เป็นลักษณะการสุ่มอยู่ดีเนาะ อ่ะ เรามาดูดีกว่า เรื่องเฮงเรื่องปังของคนลัคนาราศีกุมปี หกแปด จะมีอะไรบ้างนะ ไพ่เป็นการดูแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ ไหนดูสิ เรื่องเฮงเรื่องปังของคุณคือสิบเหรียญ ว้าว ความ ความจะมีชีวิตที่อู้ฟู่อะค่ะ <laughs> ชีวิตที่ ที่มันพร้อมสรรพทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะในเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สมบัติ โภคทรัพย์ ที่ดิน อสังหา บุตรหลาน เครือญาติ มรดก ทรัพย์สิน มันเหมือนคุณจะได้มานะคะ หรือหลายๆคนจะได้ไปอยู่ในชุมชน ที่มันอยู่แล้วมันมีความสุข อยู่ในถิ่นที่แบบ มีอารยธรรม มีคนที่มีจิตวิญญาณที่สูงๆนะคะ คนที่มี มีศีลสูงอ่ะ คือไปอยู่ในชุมชนที่รู้สึกว่ามันปลอดภัย รู้สึกว่าสงบสุข รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ อ่า รวมไปถึงคุณมีเกณฑ์จะได้แบบ เขาเรียกว่ามีครอบครัวที่ ที่ใหญ่โต อ่า มีครอบครัวที่บุตรหลานอะมาอยู่ด้วยกันเยอะแยะเลย ทำให้คุณอยู่อย่างอบอุ่นอะ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่อายุเยอะแล้ว นั่นหมายความว่า เอ้ย จะมีบุตรหลาน มีเครือญาติ มีลูกลูกหลานหลานมาอยู่กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขสบาย มีความอบอุ่น นะ มีเกณฑ์ที่กิจการ กิจการของคุณอะจะเจริญเติบโต จะสร้างรายได้ที่อู้ฟู่ให้กับคุณ คือร่ำรวยเนี่ยค่ะ รวยแหละ รวยเลยแหละ ถึงได้ถึงประมาณเท่าไหร่ แม่หมอก็ว่าถ้าเฉพาะเงินสดนะ เก้าสิบล้านก็น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง <laughs> หลายสิบล้านอยู่แหละค่ะ เอ่อ ยังไม่รวมพวกอสังหาทรัพย์สินที่คุณจะได้มานะ ใน ในปีนี้ ในปีนี้ โอ้ย เดี๋ยว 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 สิบเหรียญกับ King of Pentacles ไม่ใช่แค่ เก้าสิบล้านละค่ะ คือถ้า King of Pentacles ขึ้นน่ะ มันไม่สามารถจำกัดตัวเลขในบัญชีได้ปะ คุณจะหยิบจะจับจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ คุณแค่คิดจะทำเล่นๆอ่ะเชื่อไหมว่ามันจะสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับคุณได้อ่ะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านยังได้เลยนะ เอ่อ The King of Pentacles แล้วมันไม่ใช่เงินจากแค่ มรดกทรัพย์สินนะ มันเป็นเงินจากที่คุณลงทุน คุณทำมันขึ้นมานะคะแล้วคุณก็ไม่ได้มีกิจการเดียวด้วยโอ้ยอาจจะมีกิจการเยอะแยะเลยที่จะเข้ามาหาคุณแล้วมันสร้างเม็ดเงินให้กับคุณมากๆเลย เอาแล้วบอกดูแค่สองใบพอแล้วไหม <laughs> เรื่องอื่นไม่ต้องแล้วไหมแบบว่ารวยเป็นมหาเศรษฐีก็พอแล้วแม่หมออะไรเงี้ยเอ้ยรวยรวยรวยเตรียมรับความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะธุรกิจที่มั่งคั่งได้เลยนะ Page of Swords อ่าสองเหรียญ แค่ระมัดระวังคน คนอิจฉานะคะนิดหน่อยนะคะคนหมั่นไส้นิดหน่อยและที่สำคัญ เวลาที่คุณร่ำรวยแล้วแน่นอนที่สุดมันก็จะมีคนมามาขอความช่วยเหลือเนาะ มันก็แบ่งปัน <laughs> แบ่งปันไปให้เขานะคะ บางครั้งเงินที่คุณได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาแบบ ตุ้มเดียวก้อนใหญ่ๆอ่ะแต่มันเป็นลักษณะเหมือนกับ ทยอยทยอยเข้ามาเป็นละลอกละลอกละลอกแต่แต่ละละลอกเนี่ยไม่สามารถกำหนดมูลค่าตัวเงินได้นะคะคือมันมันเยอะรอบนึงอาจจะสักร้อยล้านรอบที่สองอาจจะได้สักพันล้านอะไรเงี้ยเฮ้ยก็แล้วแต่นะคะแต่มันจะได้มาเรื่อยๆ อืม แลดูรู้สึกน่าอิจฉาใช่ไหมป่ะเรามาอยู่ในลัคนาราศีกุมกันเถอะ เออแล้วยังไงต่ออ่ะเรื่องเฮงเรื่องปังเรื่องแรกเงิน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 บางคนนะอาจจะเป็นเจ้าของรีสอร์ท เจ้าของ ที่แบบสองร้อยไร่พันไร่หมื่นไร่กี่ไร่ก็ไม่รู้เลยค่ะเป็นธุรกิจโรงงานขนาดใหญ่มีสาขาเป็นร้อยร้อยสาขาอย่างเงี้ย เออธุรกิจทำอะไรก็ตามให้มีแต่เงิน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 แล้วก็เงินนะคะเข้ามาหาคุณ มองไปทางไหนมีแต่เงินวิ่ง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 ผ่านหน้าคุณนะคะ ไม่ใช่ผ่านหน้าคุณมันเข้ากระเป๋าคุณเลยแหละอันนี้ต้องบอกไว้เลย ห้าไม้เท้าแต่ธรรมดานะคะคุณคุณมีคู่แข่งก็เป็นเรื่องธรรมดา The Magician เป็นปีแห่งการที่คุณจะมี มีปาฏิหาริย์ในชีวิตบ่อยครั้งนะคะ มันจะเป็นอะไรที่คุณได้แบบ มึนๆงงงงวยงวยเฮ้ยมาได้มายังไงอ่ะ ได้แบบคุณคาดไม่ถึงอะค่ะในความมั่งคั่งร่ำรวยที่คุณจะได้มาตรงนี้นะคะ ถามว่า มันคาดไม่ถึงนะคุณก็อย่าถามแม่หมอค่ะเพราะหมอก็คาดไม่ถึงถ้าคาดถึงมันก็ไม่ใช่แบบคาดไม่ถึงไงอ่าวนอยู่คำนี้คุณจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจและการเงิน ส่วนใคร ปั่นไส้แล้วอยากจะหาเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณน่ะมันก็อย่าไปสนใจค่ะเพราะ บางทีคนเรารวยขึ้นมาฉับพลันอะ มันก็มีคนแบบ เอ๊ะ ไอ้นี่มันไปค้ายามาหรือเปล่า มันไปฟอกเงินมาไหม เฮ้ย มันก็จะมีคำพูดนะคะนะ Page of Swords ก็ยิบก็ยุบก็มิดก็เสร็จเน็ตๆน้อยๆนินทาลับหลังคุณ คุณอย่าไปสนใจค่ะ มันเป็นอะไรที่มาจากความรู้ ความสามารถของคุณ ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์ หรือคุณเป็นหมอดูนะ หรือทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับในโลกโซเชียล เตรียมดัง เตรียมปัง เตรียมเฮง เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ หรืออยู่ดีๆอาจจะมีคนนำเงินนำทองก้อนใหญ่มาให้กับคุณก็ได้ เพราะมันเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดอ่ะ มันตอบไม่ได้อะค่ะ อยู่ดีๆเขาอาจจะชอบคุณ ทำนายเก่งๆอ่ะทำนายชอบอ่ะเอาที่ดินไปในร้อยไร่ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมฉันให้เธอ เอาเงินไปเลยพันล้านอ่ะฉันให้เธอ เออ อย่างเงี้ย มันก็มีได้นะคะว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้เสมอแหละค่ะ เออ อะไรยังไงต่ออีก การงานการทองของคุณเนี่ย ไปได้ดีฉลุยโลดเลยนะคะ ศัตรูคู่แข่งของคุณจะแพ้ภัยไปเองนะคะ จะไม่มีใครต่อกรกับคุณได้ โดยอำนาจบารมีการเงินการทองและความสามารถของคุณจัดเต็มขนาดนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ถ้าคุณรวยปีนี้นะ มันรวยยิงยาวแล้วล่ะค่ะ มันไม่ลงละ ชีวิตขึ้นแล้วมันไม่ลงแล้วนะคะ เอ่อ ใครที่รับราชการคุณก็มีเกณฑ์ได้ขยับขั้นขยับตำแหน่งที่ที่สูงขึ้น แต่ในไพ่นี้แม่หมอมองให้เป็นคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลหรือเปิดธุรกิจอะไรของคุณก็ตาม มันสร้างความดังความปังความร่ำรวยมหาศาลให้กับคุณได้ หกดาบ อันนี้เปิดแบบหลายๆใบเลยนะ เปิดแบบอ่ะจัดกันไปเลย หกดาบ Nine of Wands เอ่อ คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มีเกณฑ์จะได้ จะได้เดินทางไปเพื่อที่จะรับตำแหน่งหรือรับเงินทรัพย์สิน หรือมีการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นน่ะได้นะคะ แต่ว่าไปแล้วมันดีดีนะคะ อ่า อีกสัก อ่า อีกสักใบหนึ่งที่สามถ้วย อ่ะ พอแหละแค่นี้ละ เตรียม เตรียมเฉลิมฉลองข่าวดีนะคะ ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินงานนะคะ เงินงาน เน้นเงินและงาน ไพ่ชุดนี้อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความรักนะ แรนดอมนี้ อ่า ไม่ได้เน้นความรัก ลัคนาราศีกุมปีหกแปดนี้คุณจะเฮง คุณจะปังในเรื่องของเงิน เงิน เงินและงานนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายไปทำธุรกิจที่อื่นนะคะ ได้ด้วย หรือโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือเดินทางไปรับตำแหน่งไปรับเงิน <laughs> ก้อนได้นะคะ อ่า ตามนี้เนาะก็สุขสมหวังกับคนลัคนาราศีกุมในปีหกแปดนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ